สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงาน พอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมตามแนวทาง เชือกผูกคอคนตายครับ FC ครับของ เพิ่นมาเฮ็ดเอาเด้อครับเด้อแต่ว่า บ่ได้มาเฮ็ดนำเพิ่นครับ FC ครับผมก็เลยมาหาปู่เพิ่นเฮ็ดเอาหมู่บ้านนี่ครับ เพิ่นโทรบอกอยู่ครับแต่ว่าหางมาบ่ทันน้องของเรามันไก่ครับ FC ครับผมแนวทางเชือกผูกคอตาย ปู่ เพิ่นสิเว้าจังไดให้ฟัง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเพราะ แนวทางเชือกผูกคอตายมื้อนี้เนาะครับปู่เพิ่นสิเล่าให้ฟังว่าเพิ่นเอาอีหยัง เพิ่นเฮ็ดอยู่ตรงใดครับ FC ครับผมนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อได้ตัวใดนะครับเนาะฟังปู่เพิ่นสิเว้าให้ฟังครับ FC ครับ อันนี้คือภูมิวัด ใหม่นะครับอีกต่างหากเนาะครับเนาะ เป็นสถานที่แห่งใหม่ครับมื้อนี้ มาเพิ่นไปนั่งเอาอยู่ไสนะครับนี่เป็น ว่า มีบ่ ผูกคอตายอยู่ไสเนาะเนาะเพิ่นมาจังไดเนาะครับ โอ้ ครับผม ปู่กรารนมัสการครับ
เจริญพรโยมพ่อถวาย
ครับผม ปู่อัน เป็นยังไงปู่คือว่า มีคนเอาเสือกผูกคอตายมาให้ปู่
ผู้ได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดเมื่อวานเฮ็ดแล้ว
ปู่เฮ็ดมื้อวานนี่บ่ปู่
เฮ็ดเมื่อวานพาเพิ่นมาจากอำเภอผาขาว
โอ้เพิ่นนำเสือกมาจากพุ่น
จังหวัดเลย
ครับมาให้ปู่เป็นผู้เฮ็ด
เนี่ย
อันเพิ่น
เฮ็ดอยู่ดอน งูจงอางล่ะ
โอ้ไปเฮ็ดอยู่พุ่นมองที่ได้38บ่ปู่
แม่น แม่นล่ะ
ครับผม
หลวงปู่จ่อย
ครับ
พ่อดอนงูจงอาง
ครับผม
ดอนงูจงอาง งูงางใหญ่ ได้ก็งามอยู่ดอกคนมากก็ได้
ครับ เพิ่นมาหลายคนบ่ปู่
มาสี่คนหมอ
ว้าตัว
มาสี่คน รถเอารถมา
โอ้ หมายว่าวันผู้เพิ่นผูกคอตายเป็นคนหนุ่มหรือผู้เฒ่าปู่
อายุประมาณ30ขึ้นละ
โอ้โห
30
โอ้คนยังบ่ทันนี่นั่นตัวยังบ่ทันกลางคนถึงตัวนี้
ยัง 30กว่าอยู่
ครับ
30กว่า กินเหล้าหลายก็ที่แน่เนาะคือ้ว่าเนาะ
โอ ครับผม
คนมันคิดหลาย
คนคิดไรก็บ่มีทางออก
มันจังออกเลยก็มาวางเพิ่นเนาะ
ครับ ครับผม
มันก็ให้ดีดอกปากกามา
เอาผ้าขาวม้าบ่ปู่
แม่นพามาซี่สี
โอ้
ผ้ามาสีสี
อืม ผูกข้อ
ผูกข้อ
อืม
ยอดหวีมีฮอลลิดผลไม้ถูกเพียบมามียอดดอกแตง
โอ้ ครับ อืม
ปัญหา ผู้เฒ่ามา
เพิ่นมาเลยบ่ปู่ผู้พุทธหัวไต
แม่คนมา
อืม
ผู้เฒ่ามาสองคน
โอ้
พระเพิ่นก็มาสอง
ครับ
เพิ่นเอาเสียกมา
อืม
ก็เลยเฮ็ดเพิ่น
อืม
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดตอนประมาณนี้นะ
เฮ็ดยามเว้นเลยบ่ปู่
หาโมง แม่นบ่ถึงมาเพราะว่ามัน
โอ้
งาน
โอ้ฝ่าวทำงานเพิ่น
แม่นพนักงาน
ปกติแล้วสิเฮ็ดยามมื้อแลงสิบ่ปู่
งานบ่าย
อืมครับ
ว่าจะเฮ็ดวันพุธเพิ่นเลยเอานัดเพราะว่ามันงานเพิ่นสิมานี่ก็เลยเฮ็ดวันอังคารมา
ครับ อืม
เฮ็ดก็ได้งาน
ครับ
ที่แรกก็มา เอากิบนี่เนาะ
ครับอืม
อยู่นี่มา มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาก็มีเด็กน้อยมาเด้เด็กน้อยมาสองคน จับผ้าอาจารย์จับผ้าอยู่
อืม ครับ
เด็กน้อยมาสองคน ขี่ช้างมานี่
โอ้
ขี่ช้างมา บาดพูดว่าบาดขี่ช้างมาบาดผู้เฒ่าขี่มาช้างมาอีก
ครับ
แล้วเด็กน้อยศูนย์ให้ผู้เฒ่าวัด
โอ
น้อยสองคน้ ศูนย์ให้ผู้เฒ่า เอามือเลยว่า เสียวมือตีหัวนะ
ครับ
ตีหัว แต่ยังพันตีบาดเนี่ยพ่อลงเราก็มา สร้างสี่ขาดิ
โอ
สร้าง้สี่ขาดิ
ครับ
สร้างสี่ขามา บาดผู้เฒ่าเลยลงมาตีเด็กหน่อย สองคนอ่ะ
ครับ
สองคนอ่ะผู้เฒ่า
อืม
ที่สร้างมา ที่แรกมันอยู่สูงมันอยู่ข้างล่างเลยลงมาตี
อืม
ตีเด็กหน่อยสองคนอ่ะ
ครับผม
เลยว่าเอ้าสิยากหยังบัดน่ะ
อืม
นี่ก็มาโสจะครับเก่าอยู่นี่โสเก่าก็สิให้ตัวอะไรวะ
โอ้
ศูนย์ทั้งศูนย์เนี่ย
ครับ
ให้ด้วยศูนย์ ศูนย์ไอ้แต่งหยังมาบ่ครบ ว่าเสียหมากสีคำยาสีกวกบ่ทันมาฮอดว่านะว่า
โอ้ครับผม
เอาตามหลังวันพุธก็เลยว่าวันพุธเด้อวันพุธผู้เอาเวิร์ดเอามาศูนย์
ครับ อืม
เลยมา ยกมือขึ้นเนี่ย เอาแล้วยกตีก่อนเนี่ย
ครับ
ยกตรงนี้ มือหานิ้วขึ้นก่อน
โอ้
พอหานิ้วก็แล้วไปเลย เฮ็ดแบบนี้เด้
เออ
ศูนย์นี่
ครับ
บาเนี่ยเอาบาสร้างก็เลยมา สร้างกันเป็นสร้างเด้อสร้างเป็นสร้างสร้างสี่ขา
ครับ อืม อืม
905
โอ้
905 อันไหน 905
อืม
ลดแต้มหนึ่ง สร้างสี่ขา 94 มีเท่าได้เล่นให้ได้
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ 94
อืม
มันบอก 94
โอ้
นี่เล่นเลย วงกลมได้
เพิ่นให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
แม่น แม่น
อืม
แต่เล็กน้อยสองคนนี่ สอง สาม โอ้ สามล้อ อันนี้นะ อันนี้สามตัว 903 โอ้ เออ นั่นเนาะ ตัวนั้นเนาะ 903
ครับ อืม
905
โอ้ อันนี้ปู่บ่ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์เฮ็ดหยังบ่ปู่
บ่ เชือกผูกคอตาย
สวดแล้วเพิ่นมาหาเลย
แม่น มาจับเลย หมุน หมุน หมุน
ครับ
แต่คันมาครั้งแรกอีหลีนี่ มันเห็นกับตานี่ มันหลอกมันบ่ แต่ว่าเห็นสี่ห้าหลาย
ครับ
สี่ห้าก็มาอยู่
โอ้
สี่ห้า สี่ห้าเด้
เออ สี่ห้าก็มาบ่ปู่
สี่ห้า มันสี่ห้า มันสิมากเนี่ย สี่ห้า 19 แม่นนะ
ครับผม
905 กับ 94 มันสิมากสิ
โอ้
แม่นบ่
ครับ
แค่นั้นล่ะ นี่ล่ะ 905
เออ เทิงให้เห็นฮอด 94 เทิงให้เห็นฮอด 45
แม่น สี่ห้ามาก่อนเนี่ย
โอ้
สี่ห้าเข้ามาก่อน
ครับ
งาม งาม สวยงามอยู่
ครับผม
เนี่ย
ลอยองค์ลงลงมาเลยบ่ปู่
แม่น สี่ห้าแล้วลอยมา
ครับ
สี่ห้าเห็นตอนที่เขาค่ายที่ แต่ว่าตัวนี้ตอนมาขึ้นดวงธรรมเนี่ย ขึ้นกันนี่ มันก็เลยสูน
ครับ
ยาเลยสูนละ ไปก็ยังเป็นยาพวกเก่าเนี่ยแล้วเนาะ
โอ้
ตัวของเก่า ครับ ตัวโก้นี่ละ
ยาปู่
905
ครับ
94 สี่กับห้ามันสิตัดใส่กัน
ครับ
มันสิมากสิ แค่นั้นล่ะ ตัวรองสิดอกเนี่ย
ครับผม ตัวสี่ห้าเนี่ย
แม่น แต่ 94 กับ 905 นี่
อืม
เอาจากล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ดอก
โอ้ ครับ อย่างว่าชุดสามตัวสองตัวนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แม่น ตัวนั้นตัวรอง
ครับผม
สี่ห้าตัวรองไว้
ครับ ปกติพระปู่เฮ็ดอันเชือกผูกคอตายนี่ ปู่สิบ่ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์ บ่ได้เฮ็ดอันนั้น
บ่ บ่
ปู่สินั่งสวดเอาจังซี่แหละ
นั่งสวด นั่งสวดแล้วได้สายสิญจน์
ครับผม
เยี่ยว แล้วก็แป้งลดลง
ครับ แล้วก็
คันมันบ่ให้ก็ต้องขอมันก่อนคันมันให้แล้วก็ต้องแบบว่าปล่อย
โอ้ อ๋อ ต้องถามเอาว่า
ต้องถาม ต้องถาม ต้อง
ครับ
ให้ต้องมีผู้ถามเก่งๆ อยู่ทางหลัง มาทางใดอะไร ถามว่าจังใดอยากได้นั่นนี่ วันที่เท่านั้นนี่ ให้ว่านะ
ครับ
ถามว่าโอ้ว่างเด้เราต้องถามต้องมีผู้ถามเด้
ครับผม
ตามหลัก
โอ้บ่มีผู้ถามบ่ได้เห็นบ่ปู่
บ่ได้ มันสิปล่อยไปเลยเด้
เออครับ
สวดไปซั่นล่ะต้องมีผู้ถามว่าจังได๋ได้วันนี้ได้เลขอันนั้นได้เลขลาวนู่นเลขไทยเลขวันที่หนึ่งเอาวันที่หนึ่งเอาวันที่หนึ่งสวดตุ๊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 ด
ครับ ครับผม อืม
พุดพุดพุดเข้ามา
อืม
905
โอ้
สร้างสี่ขาสร้างสี่ขาก็สร้างสี่ขาก็94
โอ้ครับ
แต่ตัวเลขสี่นี่มันสิมากับตัวนี้
อืม
ตรงมันสิมาตัดตัวนี้นะ
ครับผม
มันสิมาตัดตัว 905 มัน94เอาสี่มันสิมา24
โอ้ครับผม
ตัวนี้ ตัวรองมาสิดอกขึ้นแต่ว่า94นี่กับประมาณนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โชคอ่ะให้ญาติโยมอยู่เย็นเป็นสุขใส่โชคให้มันหาเศรษฐีร่ำรวย
ครับผม อันนี้เป็นเชือกผูกคอตายนะปู่เนาะ
จ้า
ของ
ดอนนะ
ครับผม เชือกผูกคอคนตายนำมาจากผาขาวติปู่
อำเภอผาขาวจังหวัดเลย
อืมครับผม มาไก่เนาะปู่เนาะ
จ้ะ
อืม
นั่น
ได้แค่สามตัวบนสองตัวล่าง
ได้นั่น
ครับ สามตัวบนสองตัวล่าง905ตัวเน้นๆคือ 94
ตัวรอง
45คือตัวรอง
นะ
มาสั่นว่าเพราะว่ามันกำกวมเนาะปูเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
ครับผมเพิ่นว่าอาจจะมาบังไว้ ปูเพิ่นก็เลยว่าเอากันไว้ก่อนคือ45นำนะครับเนาะเลขเชือกผูกคอคนตายด้วยครับเด้อ FC ครับบ่ได้มาตรงที่ ตอนที่ทำพิธีครับ ปูเพิ่นก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเพิ่นให้มาตัวนี้ครับ FC ครับผมอันนี้งวดแรกกันบ่ปู
นั่นแหละ
อ๋อเป็นงวดแรกครับ FC ครับผม
เชือกคอตายงวดแรก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณ FC หลายครับผมก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ